Jazz GK รถบ้านมือเดียวส่วนลดสุดพิเศษ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆขาใครที่กำลังมองหารถนะ ไปใช้ในครอบครัว ขับขี่คนเดียววัยรุ่นได้วัยทำงานได้หรือว่าแม่บ้านก็ใช้รุ่นนี้ได้เช่นเดียวกันนะ เกดบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้มีส่วนลดสุดพิเศษมานำเสนอค่ะ ถูกกว่าช่องทางอื่นๆกันอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวสเปคนะรุ่นนี้ได้เป็นตัว Jazz GK นะคะ รถบ้านมือเดียวเลย 1.5 ตัว S นะคะ ปี 2017 ตัวเกียร์ออโต้และเบนซินล้วนๆนะไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อน กับเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ และที่สำคัญวันนี้นะราคาถูกมากๆราคาหน้าป้ายนะคะ 378,000 บาทไม่ต้องเอาไป คลิปวิดีโอนี้นะเจอกันแล้วเกดให้โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยเหลือแค่ 339,000 บาทเท่านั้นเองจัดไฟแนนซ์ได้เต็มวงเงินเลยนะ ถ้าเกิดเอกสารชัดเจนไม่มีเครดิตคันนี้เกดยังสามารถดันเต็มวงเงินได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยผ่อนคร่าวๆประมาณ 7,000 นะคะ 7,000 กลมๆ 7,100 ประมาณนี้ตลอดสัญญาค่ะ ใครสนใจมีใจนะคะ สามารถยกหูสายตรงมาหาเกดได้ค่ะ ที่ 063-506-4777 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง LINE แอด Official จะเป็น @ks1234 อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าเดี๋ยวเราเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อน ตัวนี้นะได้เป็นตัวสีดำสนิทเลย สีดำเดิมๆโรงงานนะคะ บอดี้ดำภายในดำนะคะกรอบโคมไฟด้านหน้าต่างๆเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่าคราบเหลืองฝังลึกแต่อย่างใดนะคะ ทุกอย่างสภาพเดิมสภาพดีนะคะ จากโรงงานกันหมดเลย ประวัติศูนย์มีอยู่นะคะพี่ๆขาคันนี้ใช้งานน้อยมากไมล์80,000 กว่ากิโลนะคะ เจ้าของเก่าใช้ป้ายทะเบียนกรุงเทพตลอดพี่ๆขานะคะคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินนะคะ ได้เป็นตัวบล็อก4สูบเนาะ แก้มซ้ายแก้มขวาหรือว่าพวกคานด้านหน้าต่างๆเนี่ยก็คือเดิมๆโรงงานทั้งหมดนะคะ ในส่วนของตัวระบบเบรกเป็นแบบ ABS นะคะ สีแต้มเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบค่ะพี่ๆ แล้วก็หัวน็อตนี้เลยน็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่มีการไขใดๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงาน พวกสติกเกอร์นะคะมอกเนี่ยอยู่ครบนะ สติกเกอร์เหรียญบาททุกอย่างก็อยู่ครบเช่นเดียวกันค่ะ สภาพแผ่นกันความร้อนเหมือนใหม่ป้ายแดงพี่ๆค่ะคันนี้โคตรที่จะคุ้มแล้วก็ราคาส่วนลดเยอะมากๆนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ สีเนี่ยเสมอสวยรอบคันค่ะพี่ๆขาแล้วก็ล้อนะ ตัวนี้จะได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมโรงงานสเปคเดิมโรงงานมาเลยนะคะ เป็นซีรีส์ยางนะ 195/60 R15 แม็กสี่วงสี่เส้นไม่ครบไม่ดุ้งแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวภายในรุ่นนี้พี่ๆตัวภายในนะจะได้เป็นตัวเบาะหนังโทนสีดำและลักษณะของตัวเบาะนะคะ สามารถพับได้หลายแบบเลยนะคะ เอาขึ้นมานั่งโดยสารแบบนี้ก็ได้ พับลงไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวเบาะเนี่ยเขาจะพับแยกเป็นแบบ 60-40 นะคะพี่ๆขาหรือจะพับอีกท่าหนึ่งก็ได้เนี่ย ตัวนี้ก็คือสามารถเอาพนักหลังขึ้น แล้วก็เอาตัวที่วางก้นเนี่ยพับขึ้นแบบนี้ก็ได้ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะเขามีตัวล็อกนะคะเนี่ยเห็นไหมพี่ๆขาบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมาก เฉพาะ Jazz GK นะที่สามารถพับได้แบบนี้นะคะ ภายในสวยภายในสะอาดนะคะ แผงข้างประตูต่างๆ รอยขีดข่วนก็ไม่มีเห็นไหมเล็บมือสัตว์ไม่มีเลยนะคะ พวกสติกเกอร์หรือว่าตัวล็อกนิรภัยทุกอย่างเนี่ยมีให้ครบนะคะพี่ๆขาในส่วนของตัวโครงสร้างเสา B มีการติดตั้งในส่วนของตัวแผ่นเพจด้วยแผ่นเพจจะเป็นตัวสีเขียวหมุดเพจนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะไล่ขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูรอยแบตอาร์ตนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆโรงงานเราด้านข้างประตูต่างๆ ก็ไม่มีการไขนะคะพี่ๆขารับประกันเลยของเกดเนี่ยระบุในสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจนเลย ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือว่าย้อมแมวแน่นอน100%ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนแน่นอน 100%เช่นเดียวกันค่ะ กับราคาโปรโมชั่นอย่างที่เกดแจ้งนะ หน้าป้าย 378 ในคลิปนี้นะคะ เหลือแค่ 339,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจแคปหน้าจอติดต่อน้องแอดมินได้เลยนะคะ หรือยกหูสายตรงมาหาเกดค่ะ ที่ 063-506-4777 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง Line @Official จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และในส่วนของตัวคอนโซลนะคะพี่ๆค่ะร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากรุ่นนี้นะ จะมีแอร์แบ็กให้คู่หน้ากันแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องเล่นตัวนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆโรงงานนะคะ มีรองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธด้วยนะคะ แล้วก็ AUX USB มีพอร์ต support ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แบตเชื่อมต่อฟัง MP3 ภายในตัวรถกันได้เลยนะคะพี่ๆขาแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ ดีไซน์เป็นเส้นตรงก็ขับขี่ง่ายขับขี่สะดวกนะพวงมาลัยทรง3ก้านแอร์แบ็กเรียบร้อยมีมาให้นะคะพี่ๆเนี่ยพรมหลังคาก็สูงโปร่งใช้เป็นตัวรถครอบครัวก็ได้ขับขี่คนเดียวก็ได้ในเมืองได้ต่างจังหวัดได้เครื่อง1,500ไม่อืดกันอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวเก็บพาไปดูด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของตัวด้านหลังด้านท้ายรุ่นโฉมนี้นะคะ Jazz GK เนี่ยจะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย ด้านล่างนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้นะคะ 2.2 ตำแหน่งแบบนี้ติดตั้งมาจากเดิมโรงงานใช้งานได้ปกตินะคะมือใหม่หัดขับตัวเซ็นเซอร์ถอยจอดเนี่ยก็จะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะ ตัวเบาะอย่างที่น้องแจ้งเนาะเบาะจะพับแยกเป็นแบบ 60 40 แบบนี้เลย ในส่วนของตัวสาย belt หรือว่าตัวสายล็อกคาร์ซีทต่างๆนะคะ นี่เลยต่อปีรถตรงรุ่นตรงปีรถปี 17.17 แท้ตรงรุ่นนะคะ ในส่วนของตัวอุปกรณ์ติดรถนะคะ ก็ทุกอย่างก็คืออยู่ครบนี่เลย อยู่ครบเดิมๆโรงงานบล็อกขอบล้อแม่แรงยางอะไหล่ต่างๆนะคะ ไม่มีการเจาะตัวรถติดตั้งถังแก๊สมาก่อนแน่นอน 100%นะคะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะรอยเป็นอาร์คนะคะ ต่างๆ ก็คือเดิมโรงงานแล้วก็หัวน็อตฝาท้ายไม่ไขคันนี้เนี่ยน็อตไม่ขยับนะคะ แบบรอบคันกรอบโคมไฟทุกอย่างก็คือเดิมโรงงานนะคะพี่ๆขาแล้วก็ในส่วนตัวโครงสร้าง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งขวามือฝั่งของคนขับนะคะพวกสติกเกอร์นะบอกลมยางทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ไล่ขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูรอยเป็นอาร์คซ้ายขวา4บานประตูเหมือนกันทั้งหมดเลยคราวนี้น็อตใต้ข้างประตูก็ไม่มีการไขนะคะพี่ๆขามาพร้อมระบบไฟฟ้ารอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ4บานประตูฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้นะคะ ในส่วนของตัวกุญแจจะได้เป็นตัวกุญแจรีโมทแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆขาใครสนใจ Jazz GK กับส่วนลดโปรโมชั่นแบบจุกๆแน่นอนเนาะหน้าป้ายนะมัน378คลิปนี้นะคะเอาไปแค่ 339,000 บาทใครอยากล็อกโปรนี้นะยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ 063-506-4777 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง LINE @Official จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้ค่ะพี่ๆค่ะเกดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกดด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจค่ะให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ